มีให้แค่เท่านี้ มีเพียงแค่เท่านี้ ไม่มีมากมายดังใครเขามี มีให้เพียงนิดน้อย แต่ให้ไปเกินร้อย ไม่มีเงินตรามงกุฎชฎาแม่เงือกลอย ไม่มีรถเก๋งแอร์เย็นอย่างใครเขา มีไมตรีเอ็กซ์ทอดังและคันเก่า พี่ไรหน้าตาในสังคมไฮโซ และจะเจอพี่ได้ก็แค่วงไฮอยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายาย ในบั้นปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุลี กลับสู่ธรณีฝังร่างนี้ไปพร้อมกัน โอ้ ฟังรางไปพร้อมกัน ฟังรางไปพร้อมกัน มีเธออยู่กับฉัน สู้งานในทุก วัน ถึงไรยศถาศักดินาใดถึงชนชั้นล่างแค่ประชาไทย คนเรารักกันอยู่ที่ใจ เงินทองหาได้แล้วก็สูญไป เราจะรักกันจนแก่เฒ่า ไม่ใช่รักกันไว้แค่ บางคู่รักกันไว้แค่เอา บางคนรักกันหวังอ่างเป่าบางที่รักกันเพราะว่าหล่อสวย บางคู่รักกันเพราะว่าตีมวย ผู้หญิงบางคนรักผัวรวย กระเทยรักผู้ชายเพราะหัว ขอบคุณเธอที่รักถึงแม้ไม่มีอะไร ฉันมีแค่ตัวกับหัวใจก็อยู่กันไปจนวันตายอยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายาย ในบั้นปลายสุดท้ายของดวงชีวันอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุลี กลับสู่ธรณีฝังร่างนี้ไปพร้อมกัน เริ่มจากเราสองเราเริ่มจากคนสองคนเป็นกรรมเทพสองตนและแผงสอนอยู่สองคมชะตาฟ้าลิขิตหรือจะสู้มานะคนอยู่กับฉันเพราะความฝันเราชนะความจนอดทนอีกนิดรักพี่จะไปติดจานน้องชาคนนี้ไม่ใช่ข้าราชการถึงพี่จะจนแต่พี่ก็ทนไม่เคยอายจะรักไม่ยอดหญิงทอดทิ้งจะวันใต้ไปอยู่กับฉันได้ไหมให้แกเท่าเป็นตายายในบรรปลายสุดท้ายของดวงชีพอยู่เคียงคู่กันแบบนี้ให้ร่วงโรยเป็นธุลีกลับสู่ธรณีฟังรังนี้ไปพร้อมกัน ขอบคุณสำหรับดอกไม้นะคะ แต่ว่ามาผิดจังหวะไปนิดนึง ก็ ถือว่าได้โชว์ทั้งร้องเพลงไทย เพลงสากล มีแรปด้วยนะคะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่านี่ก็เมนแรปเหมือนกันนะ ก็ถ้าอยากฟังมากกว่านี้นะคะ ก็คอนเสิร์ตแน่นอน เพราะว่าจัดเต็มจริงๆ เพราะว่าวันนี้ร่างกายอาจจะไม่พร้อม แต่เชื่อเลยค่ะว่าวันคอนเสิร์ตจะเป็นวันที่ทุกคนน้ำตาไหลแน่ๆ ไม่ใช่เพราะอะไรนะ เสียงไม่เพราะหรอเรื่องอะไร ไม่น้ำน้ำตาไหลเพราะว่าตื้นตันในเด็กผู้หญิงคนนี้หลายๆคนบอกว่าเฝ้ารอการเติบโตของ เด็กผู้หญิงคนหนึ่งตั้งแต่โอ้โหเข้ากองจนร้องเพลงวัดปะล่ะที่เพี้ยนๆจนกระทั่ง มีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองจริงๆนะคะ ก็ ในวันนั้นจะมีอีกหลายรูปแบบจริงๆวันนี้อาจจะโชว์เล็กๆน้อยๆนะคะ อย่าอย่าเพิ่งว่ากันอย่าเพิ่งตั้งกระทู้ว่าหนูนะหนูกำลังเตรียมตัวทั้งร้องเล่นเต้นรำให้กับทุกๆคนอยู่นะคะ ให้ให้เวลานิดนึง เชื่อว่าวันคอนเสิร์ตจะดีกว่านี้แน่นอน ทุกคนจะ happy มากกว่านี้แน่นอนค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ